มาถึงช่วงนี้ก็ถึงยุคคนกินคน คนรวยกินคนจน คนเข้มแข็งกินคนอ่อนแอ คนฉลาดกินคนโง่ เพราะเหตุแห่งคนเหล่านั้นไม่ประพฤติธรรมไม่ประพฤติให้เกิดความสงบ ราษฎรกินราษฎร ครูกินครู ลองเลือกตั้งกอปจ.อะไรขึ้นมาสินะครูจะกินครูให้ดู ครูกินครูราษฎรกินราษฎร เลือกตั้งผู้แทนราษฎร บ่เฮ็ดหยังอย่างหลุดๆหลายๆกินตั้งแต่เบอร์หนึ่งหอดเบอร์สุดท้าย พรรคไหนกินหมด แต่เวลาเขาได้เป็นแล้วเขาก็กิน คืน นางนาข้าว พระ กินพระ ไม่ใช่คำพูดที่เกินเลย เดี๋ยวนี้ ถ้าท่านลองลาบวชดู สัก 2-3 พรรษาท่านจะเห็นระบบ พระผู้ใหญ่ก็จะกินพระผู้น้อย ถ้าพระไม่ประพฤติธรรม ท่านอยากเป็นพระครู ท่านอยากเป็นอุปัชฌาย์ ท่านอยากเป็นอะไรท่านต้องเอาเงินไป ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดนี้ เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติถ้าขาดธรรม มนุษย์ก็กลายเป็นมนุษย์อันตรายไปหมด เพราะนั้น เดี๋ยวนี้ ลึกลงไปกว่านั้นพระพุทธเจ้าว่า มาตริปุตตลิปิต ปุตตัมหิ ติโพอาคาโต พ่อแม่จะเพ่งจ้องฆ่าลูกตนเอง อย่างรุนแรง หลังจากนั้น มาตลิ ปิตริ ปุตตัมหิ ติโพอาคาโต ลูกจะเพ่งจ้องฆ่าพ่อฆ่าแม่ อย่างรุนแรงเพราะขาดธรรม เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้หญิงจะไปจ้างคลินิกเถื่อน ฆ่าลูกในท้อง ตามปกติแล้วนี่ท่านวัดคุณธรรมของมนุษย์ตรงนี้ เมื่อใดแม่เลิกรักลูก แม่ฆ่าลูกได้นั้นเป็นความเสื่อมทรามที่สุดแล้วของมนุษย์ ลูก ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ยังเป็นเรื่องธรรมดาของกิเลสมนุษย์ แต่ถ้าถึงขั้นพ่อแม่ แม่ฆ่าลูกในท้องได้ สุดเวียงแห่งความตกต่ำมีเรื่องมีราวเรื่องธนันชานีชาดก ผู้หญิงคนหนึ่ง ไปก่อไฟในป่าช้า ทำอาหารอยู่ในป่าช้าควันอ้อยอิง ร้องไห้ไปด้วยทำอาหารไปด้วย ก็พอดีเทวดาตนหนึ่งสงสัย ว่าทำไมหนอบ้านเรือนเขาไม่มีหรือเขาต้องมาทำอาหารในป่าช้าลับๆล่อๆก็เลยปลอมตัวเป็นมนุษย์มาถามว่าป้า ป้าทำไมต้องมาทำอาหารอยู่ในป่าช้า ป้าทำไมบ้านของป้าไม่มีหรือ ที่นี่มันไม่เหมาะสมที่จะมาอยู่คนเดียวมาทำอยู่ทำกิน ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่านางธนัญชานี ก็เลยบอกว่า ข้าพเจ้ามาก่อไฟ มาปรุงอาหารเพื่อจะทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่พระธรรม อ้าวทำไมป้าต้องมาอุทิศให้แก่พระธรรมพระธรรมเป็นอะไร พระธรรมตายแล้ว ป้าว่าเอาเองใครบอกป้าว่าพระธรรมตายเพราะเหตุใดป้าจึงกล่าวเช่นนั้น นางคนนี้ก็กล่าวว่าข้าพเจ้ามีลูก2 คน ผัวของข้าพเจ้าตายไปตั้งแต่ลูกยังน้อยๆจนเจริญเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวมาได้ แต่บัดนี้ลูกสาว ก็ทิ้งแม่ ไปกับผู้ชายไม่อาลัยใยดีบุญคุณของแม่ที่เลี้ยงดูมาไม่เคยมีเหลือเลย เพียงนิดเดียวก็ไม่มีนั้นชื่อว่าพระธรรมตายแล้วแม้แต่ลูก ที่แม่เลี้ยงมา เกิดมาจาก ท้องของแม่ยังไม่มีความรู้สึกถึงบุญคุณเอาอะไรมาเป็น ธรรมะในโลกนี้พระธรรมนี้ตายแล้ว ข้าพเจ้าหวังพึ่งลูกชาย หวังว่าเขาคงจะมีภรรยามาเลี้ยงดูแม่ พ่อเขาไม่นานนักพี่สาวเขาจากไปเขาก็ไป เสพสุรายาเสพติด ต่อมาก็ทิ้งแม่หนีหายไปกับเพื่อนไม่กลับมาอีกเลย ข้าพเจ้าต้องสมสารทุกข์ยากหาอยู่หากินขอเขาขอทานเขากินไป บัดนี้ ข้าพเจ้าพอจะมีอาหารจากงานนักษัตฤกษ์ขออาหารมาได้ ข้าพเจ้าคิดว่าพระธรรม คงตายไปจากโลกนี้แล้ว ถ้าพระธรรมเป็นเครื่องหมายของสิ่งที่ดีที่งาม น่าจะยังเหลือในใจของลูก ไม่มากก็ควรจะมีเหลือน้อย ควรจะ จากไปก็ควรจะกลับมาเยี่ยมดูแม่บ้างนี้ไม่มีเลย เขาบูชาสิ่งอื่นมากกว่าแม่ข้าพเจ้าจึงขอ ทำอาหารนี้อุทิศส่วนกุศลให้แก่พระธรรมที่มันตายไปแล้ว เทวดาตนนั้นก็เลย ถามว่า ป้ามั่นใจหรือว่าลูกไม่มีเยื่อใย ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าข้าพเจ้ามั่นใจเสียยิ่งกว่ามั่นเพราะเมื่อปีที่แล้ว ลูกข้าพเจ้าได้กลับมา กับผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นลูกสะใภ้ข้าพเจ้าก็หลงดีใจ แต่ว่า เขาไม่มีลูกด้วยกัน คนอินเดียเขาถือนะผู้ใดไม่มีลูกถือว่าบาปหนัก ตกนรกหลุมปุตตะ เมื่อข้าพเจ้าเอาใจใส่ ทั้งลูกสะใภ้ทั้งลูกชายหวังว่าเขาจะได้เลี้ยงดู แต่เขารักภรรยาเขามาก ภรรยาเขาบอกให้ลูกชายนี้ไล่แม่หนี ถ้าไม่ไล่แม่หนีจากเรือนเขาจะหนีจาก เขาบอกว่าแม่นี่เป็นกาลกินีอัปปี ถึงจะมีท้องก็จะไม่สามารถมีลูก เขาบอกว่าแม่เนี่ยมีตัวกาลกินีกินลูกของเขา เขาเชื่อภรรยาของเขาได้ขับไล่ไสส่งข้าพเจ้า ออกจากเรือน ข้าพเจ้าจึงต้องตกเป็นคนขอทาน เมื่อข้าพเจ้าออกจากเรือนไม่นานนัก ภรรยาเขาก็ตั้งท้อง แล้วก็คลอดลูกออกมา สมจริงที่เขาบอกว่าข้าพเจ้าเป็นกาลกินีซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าเป็นหรือไม่เป็นไม่เคยเป็น แต่ทำไมเมื่อเขาไล่ข้าพเจ้าหนีแล้ว ภรรยาเขาจึงมีลูกได้ แสดงว่าคุณงามความดีที่ข้าพเจ้าทำกับลูกกับสะใภ้มันไม่มีคุณมีค่าทำนี้ตายแล้ว คนนั้นก็เลยถามว่าเขาคลอดลูกมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้ชาย อย่าเลยป้า ธรรมะจะยังมีอยู่หรือจะตายไปก็ตามป้าสบายใจ ผมนี้แหละจะจัดการกับลูก ของป้า กับหลานของป้า ว่าแล้วก็เลย ลุกขึ้นชี้มือใส่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ระเบิดเหมือนเสียงฟ้าผ่าตึ้มต้นไม้ก็โค่นลง แล้วก็ลุกเป็นไฟ ชายคนนี้บอกว่า ผมมีฤทธิ์มีเดชขนาดนี้พอจะฆ่าลูกชายลูกสาวท่านได้ไหม พอจะฆ่าหลานของท่านได้ไหมที่มันเนรคุณ สบายใจเถอะป้าอย่าโกรธอย่าน้อยใจผมจะไปฆ่ามันให้แหลกเป็นจุนให้มันไหม้เป็นเถ้าถ่านเหมือนต้นไม้ต้นนี้ ว่าแล้วก็ชี้ใส่ต้นไม้ ก็ขาดลงแล้วก็ลุกขึ้น ผู้หญิงคนนั้นนั่งคุกเข่าพนมมืออ่อนหมดทั้งตัวกราบลง ขอทีเถิดพระเจ้าประคุณถ้าจะอย่างไรก็ฆ่าแต่ลูกสะใภ้เธอเอาหลานไว้ให้เชยชม เอาลูกไว้ให้ข้าพเจ้าเถิดจะดี จะชั่ว ก็คือลูกของข้าพเจ้า จะดีจะชั่วก็คือลูก จะชั่วจะเสียก็คือเลือดอย่าเฉือนอย่าเชือดให้เขาตายไปเลยเอาไว้เถิด ถ้าจะฆ่าก็ฆ่าแต่เพียงลูกสะใภ้ขอหลานกับลูกชายเอาไว้เถิดขอเถิดว่าแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย คนนั้นก็บอกว่า ป้าเอ๋ย พระธรรมยังไม่ตาย ยังมีอยู่ในใจของป้า ที่เป็นแม่ของลูกยังไม่ใจจืดใจดำพอจะฆ่าลูกได้ แม้แต่หลานซึ่งเป็นลูกของลูกป้าก็ยังไม่มีกระจิตกระใจพอจะฆ่าได้ นั่นแหละธรรม ธรรมยังมีอยู่ เมื่อใดแม่สามารถฆ่าลูกได้ พ่อฆ่าลูกได้ เมื่อนั้นคือความตกต่ำที่สุดแห่งพระธรรม